สวัสดีค่ะ แม่ฟ้าน้องรดาค่ะวันนี้รดามาทำอะไรคะ วันนี้มาคุยกับพี่ๆกันค่ะ ตอนนี้รดาอายุ7 ขวบค่ะ คุณแม่จะมาเล่าเรื่องตาของรดา มีหลายท่านถามเข้ามาว่าทำไมรดาต้องปิดตา บางวันก็ไม่เห็นปิด จะบอกว่า รดาปิดตาทุกวันค่ะรดามีการคือตอนขวบ8 เดือน รดาตาเหล่เข้าในแบบว่าเห็นตาดำทีละข้าง หมอก็เลย เพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็ทำให้เขามองโฟกัสได้ดีขึ้นด้วย คุณหมอก็เลย ทำการผ่าตัดดึงกล้ามเนื้อตาค่ะ ผ่าตัดทั้งสองข้างเลย ข้างนี้เป็นเยอะ ข้างนี้จะผ่าตัดกล้ามเนื้อตา อันนี้ผ่าไปข้างซ้ายผ่าไป3 มัด เยอะมากนะคะ ข้างขวาผ่าตัดไป2 มัดค่ะ ตอนที่ผ่าตัดคือ ดูแล้วลูกทรมานมากร้องไห้ น้ำตานี่เป็นเลือดเลยค่ะ2 วันแรก ลูกตานี่ก็แดงเป็นเลือดเลย เขาทรมานมาก แล้วก็จะมีไหมเหมือนไหมละลายอะค่ะ เย็บที่ในลูกตาขาว ด้วย เราต้องคอยหยอดขี้ผึ้ง เป็นเหมือนเจลอะค่ะ เป็นขี้ผึ้งหยอดให้เขาแบบกระพริบตาได้ ไม่เคือง สงสารมาก ก็เลยแล้วผ่าตัดเสร็จแล้วรดาก็ยังติดใช้ตาซ้ายอยู่ ช่วงแรกก็จะปิดตาเฉพาะตาที่เขาใช้ประจำ เพื่อให้อีกตา อีกข้างได้ทำงาน กล้ามเนื้อเขาได้ทำงาน ปิดสักระยะ ก็เลยกลายเป็นว่าข้างที่ไม่ปิดเขาใช้เยอะ คุณหมอก็เลยให้ปิดสลับข้าง วันนี้ข้างนี้ พรุ่งนี้ข้างนี้ใช่ไหมคะ วันละ2 ชั่วโมง ปิดตาวันละ2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็แกะออก บางทีแม่ถ่าย ระดา คลิประดาแบบนี้ค่ะ บางท่านอาจจะไม่เห็นช่วงระดาปิด บางช่วงอาจจะเห็นระดาปิด ก็เลยมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมน้องถึงปิดตาคะ เจ็บตาหรือเปล่า เปล่าค่ะ ปิดเพื่อฝึกกล้ามเนื้อตา นี่อารมณ์ดีแล้วค่ะ มาเล่าสู่พี่จ๋าฟังไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ปิดแบบ อาบน้ำแต่งตัวตอนเช้าทำกิจกรรมทำความสะอาดร่างกายเสร็จ หนูก็จะปิด2 ชั่วโมง พอครบ2 ชั่วโมงก็เปิด วันถัดไปแล้วก็จะปิดอีกสลับข้าง แผนการรักษาตอนนี้ก็ คือ ยังต้องปิดตาสลับข้าง อยู่และนัดติดตามก็คือทุก 6 เดือนค่ะต้องไปหาคุณหมอ คุณหมอที่รดารักษาก็คือคุณหมอปกป้องค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับ ตาโดยเฉพาะค่ะเป็นคุณหมอ ในเรื่องของตาเด็กเพราะว่าก่อนจะผ่าตัดเราก็ต้องหาหมอเยอะมากๆเลยเพื่อ confirm เพื่อ เลือกหมอที่ดีที่สุดให้ลูก จ๊ะเอ๋ ดูคุณแม่จะเปิดตาให้ดูนะคะ ชว ดูสิคะโชว์ความสวยสิคะ โชว์ความสวยสิคะ โชว์ความสวยสิคะ เดี๋ยวก็ยังมีติดแบบเหล่อยู่บ้างนิดหน่อยยังติดเหล่อยู่บ้างนิดหน่อยนะคะส่วนใครที่ถามว่าใช้อะไรปิดตาให้น้องจะเป็น ผ้าก๊อซ 3M อะค่ะ ที่สำหรับผิวแพ้ง่าย แม่ใช้ของที่แปะพุงค่ะเพราะระดาเขาผิวเขาจะแพ้ง่ายเราก็เลยต้องใช้เทปนี้ คือคุณหมอสอนมาว่า แบบนี้ค่ะตัดเป็น3ชิ้นชิ้นนี้ชิ้นนี้จะเท่ากันและชิ้นเล็กก็แปะหันหน้าเข้าหากาว เอากาวแปะ เห็นไหมคะข้างในมันจะเป็น3ชั้นเห็นไหมเพื่อตรงนี้จะไม่มีกาวเวลาเราแปะตาเขาจะได้ เวลาดึงออกมันก็จะไม่เป็นรอยเพราะว่ามันมีกาวน้อยมากสำหรับผู้ที่ผิวแพ้ง่ายแบบติด เทปกาวติดอะไรอย่างนี้แพ้ง่าย ม้วนหนึ่ง180 บาทม้วนเล็กๆแพงมากค่ะ ค่ะแล้วก็ถามว่าทำไมไม่ซื้อแบบที่มันเป็นที่แปะตาสำเร็จรูปโดยเฉพาะและดาแพ้ค่ะ และดาแพ้กาวของเขาเพราะว่ากาวอันนั้นน่ะจะติดแน่นมากแน่นมากจริงๆแล้วพอแกะออกรอย ก็จะเป็นรอยแบบวงกลมใหญ่ๆเลย แล้วก็จะแดงเพราะว่าเขาต้องติดทุกวันไงคะ พอดีระดาเขาต้องแปะทุกวันเราก็เลยต้องใช้ เทปที่สำหรับผิวแพ้ง่ายก็จะได้เซฟผิวของเขาด้วยนะคะ วันนี้ระดามาเล่าให้พี่จ๋าฟังเท่านี้ก่อนนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องด้วยนะคะเราจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆมาบอกเล่าประสบการณ์เรื่องราวในการดูแลลูกอีกนะคะบ๊ายบาย